สวัสดีครับวันนี้มากับคลิปใหม่นะครับ คือวิธีการใช้ Kinemaster นะครับ วันนี้จะมาแบบพื้นฐานเลยครับ การตัดต่อในแอป Kinemaster นะครับผม โอเค แอปนี่เลยครับเนี่ยนั่นนะที่มันเขียนว่า Kinemaster นะครับนั่นนะ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วน วิธีการคืออย่างแรกเลยนะครับ เราจะไม่มีโปรเจกต์ของฉันนะครับ ให้เราไปกดที่สร้างใหม่นะครับ ปุ่มสร้างใหม่ กดปุ๊บ ตอนนี้จะมีอัตราส่วนจอให้เราเลือกนะครับผม มีอัตราส่วนจอให้เลือกแบบแนวนอน landscape ก็จะเป็น 16:9 นะครับ ที่ว่าใช้กันนะครับ แล้วก็ 96 ที่ว่าเป็นแบบแนวตั้งนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันครับผมจะเอาไปที่ landscape แล้วกันครับ นี่กดต่อไป เอาละครับ คราวนี้แบบพื้นฐานเลย ถ้าเป็นแบบวิดีโอนะครับ แบบวิดีโอ ผมจะเอาอันนี้ อันนี้นะครับ สมมติว่าเหมือนการตัดต่อรูปหรือวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็น แบบเดียวกันนะครับผม ผมเอาเป็นวิดีโออะไรกันนะ ธรรมดาแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ยุ่งยากเหมือนเริ่มต้นนะ กดเลือกเสร็จปุ๊บกดกากบาทนี่นะครับ เราจะได้มาแบบนี้ โอเค แล้ว ผมจะใส่เพิ่มไปนะใส่รูปภาพเพิ่มนะครับ จะใส่รูปภาพเพิ่มก็ไปที่ รูปภาพที่เราต้องการนะครับ ผมใส่นี่เพิ่ม นี่เห็นไหมมันจะขึ้นเพิ่มมาข้างล่างนั่นนะ แล้วก็ ผมเพิ่มสักประมาณนี้3 รูปนะครับ เพิ่มไป3 รูป เอาเลย แล้วกดกากบาทออกนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคครับ วิธีการพื้นฐาน แล้วก็เอามาใส่กันนะครับ นี่ ช่วงตรงนี้ครับ มันเปลี่ยนแบบมันไม่เร้าใจสักเท่าไหร่อะเปลี่ยนแบบธรรมดาเกินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเปลี่ยนธรรมดาเกินเราอยาก ได้แบบพิเศษกว่านี้นะครับ ให้เรา กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ เราจะเห็นเครื่องหมายบวกตรงคลิปเรานะครับ กดเข้าไป นี่แล้วมันจะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนยังไง อันนี้ก็คือแบบปกติจะมีพวกนี้นะครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9นะครับ แบบพื้นฐานนะครับ อันนี้ผมก็ ไปโหลดเพิ่มมานะครับ พวกตั้งแต่ Chromatic Zoom อันนี้นะครับ ก็จะมีแบบนี้ เราเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้นะครับนี่มันจะเปลี่ยนปั๊บเห็นไหมแบบนี้แบบนี้ นี่เป็นเอฟเฟกต์นะครับ ถือว่าดีอยู่นะครับ มันก็เท่ อันนี้ก็แบบเขย่าผมนะครับ แต่จะให้ดูสัก3เอฟเฟกต์นะครับเอาถึงเฉือนพอ นี่ปั๊บมันจะออกมาอย่างนี้ นี่ ถ้าเราอยากจะให้มันเฉือนเร็วกว่านี้แบบ transit เร็วกว่านี้ให้เราเลื่อนตรงแถบเวลานี้นะครับ นี่ที่ผมเลื่อน ถ้าผมเลื่อนไปสุดละ เนี่ยมันฟันชับเห็นไหม มันจะไปเร็วอย่างนี้เลยครับ แล้วแต่เวลาที่เราทำครับ ถ้า4ถ้าผมเลือกสุดละ มันก็จะสโลว์อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็สามารถใช้ได้ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เมื่อเราทำแล้ว ให้เรากดไปที่เครื่องหมายถูกข้างบนนี้ครับ นี่ข้างบนนี้ ปั๊บ นี่เราก็จะได้ นี่นะครับ คราวนี้ เรามาตรงนี้ครับ กดเหมือนเดิมอีกรอบนะครับ วิธีการที่เราจะเอาไอ้พวก Transit Custom แบบพวกนี้ครับ ให้เรากดไปที่รูปร้านค้าเนี่ยข้างๆไอ้ question mark เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้เครื่องหมายถูกนะ กดเข้าไป ร้านค้า Asset ของ Kinemaster นะครับ มันจะมีให้อยู่ อันนี้ก็จะเป็น transition นี่ transition แบบนี้ คือการเปลี่ยนอะไรยังไงประมาณนี้มันจะมีให้เราดูอยู่นะครับ เนี่ยนี่คือการเปลี่ยนฉากนะครับ transition แล้วจะมีแบบ action แบบนี้แบบอะไร ให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ แบบนี้แบบนี้ นี่การซ้อนกันแยกอะไรมีให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยครับ เอาละแล้ว อันคราวนี้ผมจะลอง บอกวิธีการเอามานะครับ ให้เราจิ้มไปอันที่เราเลือกสมมุติว่าผมเอา อันนี้ นี่เราสามารถจะดูตัวอย่างได้นะครับ จะมีตัวอย่างให้เปิดดูนะครับเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ นี่กดเข้าไปปั๊บ เนี่ยจะเป็นตัวอย่างนี่คือวิธีการเปลี่ยน เอาละครับนี่ครับ จะมีบอก Asset นี้เหมาะสำหรับอัตราส่วนจอเหล่านี้นะครับ ถ้ามีครบก็โอเค ถือว่าดีใช้ได้หมดเลยนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ นี่ดาวน์โหลด ติดตั้ง Asset เรียบร้อยแล้ว นี่ให้เรากดกลับไปนะครับ กดกากบาทออก คราวนี้เนี่ยเรากดไอ้เครื่องหมายถูกอะอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นนี่นะครับ อยู่บนท้องฟ้าเรานะครับ นี่พาไปดู นี่ครับบินมา เนี่ยแบบนี้นะครับ เอาละคราวนี้เราจะไปที่เรื่องการใส่พวกเพลงพวกอะไรนะครับ นี่อย่างใส่เพลงอย่างอะไรผมจะปิดเสียงนี่ก่อนนะครับ วิธีปิดเสียงก็คือจิ้มเข้าไป ในคลิปที่เราต้องการปิดเสียงนะครับ ให้เรากดนี่ แล้วกดปิดเสียงนะครับผม เราปิดเสียงปุ๊บเราใส่เพลงเอง ให้เราเลือกไปที่คำว่า audio นะครับ audio เลือก audio นี่ของเรา ตรงนี้ช่องแรกก็คือจะเป็นเพลงภายในแอปนะครับ ภายในแอปก็เข้าไปหาได้ในร้านค้าเซตของ Kinemaster นะครับ จะมีให้เลือกมีอะไรนะครับผม ส่วน Sound Effect ก็คืออันที่2นี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เสียง Effect นี่จะเป็นอย่างนี้ เราสามารถ preview มันได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วนี่ก็คือ อันนี้คำว่าเพลงเฉยๆ ที่เป็นเพลงรูป โน้ตอะไรนั่นน่ะ ก็เป็นเพลงของเรานะครับ ที่อยู่ในเครื่องเราที่เราโหลดมานะครับ นี่เห็นไหมก็เป็นมีแบบนี้บ้าง รวมของมีทั้งเอฟเฟกต์ทั้งอะไรด้วยนะครับ อันนี้ เอาละครับ คราวนี้ถ้าผมจะเลือกเพลงไปใส่นะครับ เลือกเพลงไปใส่ ผมขอเพลงอะไรก็ได้ ถ้าเลือกไปใส่ นี่นะครับผมเป็นว่าผมเอาเพลงนี้มาใส่นะครับผม แล้วผมกดกากบาทออกไป คราวนี้ เพลงก็อยู่ในนี้ครับ นี่ในนี้เลยนะครับผมเนี่ยอยู่ในนี้ เนี่ยส่วนเรื่องการใส่เอฟเฟกต์ก็เหมือนเดิมครับ กดที่ Audio เสร็จกดที่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ นี่มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์อยู่เท่าผมเอามาเท่านี้นะครับ นี่เสียงเอฟเฟกต์ผม แบบนี้เลยครับ โอเคแบบนี้ เราก็ใส่ไปได้นะครับผม กดเหมือนเดิมอะครับแล้ว วิธีการปรับเสียงเอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบ ผมขอหาเสียงเอฟเฟกต์ก่อนนะ เสียงกล้องแล้วกัน sound effect กล้องเรานะครับเราสามารถเนี่ยกดหุบได้นะครับ ยืดหดยืดหดนะครับให้เราใช้2นิ้วนะครับ ซ้ายขวาของเราเนี่ยกลางออกกับหุบเข้านะครับ แล้ววิธีการที่จะเลื่อน เสียงไปที่ตรงไหนตรงไหน เราก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ นี่ ไม่ใช่ให้เราห้ามเลือกก่อนนะกดไม่ต้องเลือกอ่ะคราวนี้เรากดค้าง มันจะขึ้นมันจะสั่นที่มือเรานะครับแล้วเราสามารถไปได้ วางไปปั๊บ อย่างนี้ แล้วกดเล่นปั๊บ นี่มันก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ส่วนพวกวิธีไม่ได้ยินเราจะเบาเสียงก็เหมือนเดิมครับอันนี้ไม่ปิดเสียงอันนี้คือเบาเสียงครับเข้าเหมือนเดิม เข้าไปที่ลำโพงนะครับกดที่ Track Audio อันนี้แล้วกดไปที่ลำโพงครับแล้วก็ลดเสียงลงมาครับ ประมาณไหนว่ากันไปนี่ครับแล้วก็ลดเสียงลงมานะครับ เนี่ยมันก็จะเบาลงนะครับ คราวนี้ผมจะบอกวิธีที่การที่จะ ตัดวิดีโอนะครับตัดบางส่วนที่เราไม่เอานะครับ เช่น อย่างนี้ นี่นะครับนี่อย่างนี้ ให้เรากดไปที่รูปกรรไกรนะครับกดไปที่แท็กของวิดีโอนั้นก่อนนะครับ แล้วคราวนี้กดไปที่รูปกรรไกรเนี่ยตอนนี้กดไป มันจะมีให้กดนะครับตัดไปทางซ้ายก็คือทางซ้ายจะหาย ตัดทางขวาก็ทางขวาจะหาย ถ้าแยกที่หัวอ่านก็คือ แยกตรงนั้นเลยครับคือแบ่งคือตัดแบ่งไปเลยครับ แต่ว่าไม่หายไม่อะไรนะอยู่เหมือนเดิมแต่แค่แบ่ง อย่างอันนี้เป็นหนึ่งท่อนเนี่ยจะกลายเป็น2ท่อน แล้วก็แยกและแทรกเฟรมภาพนิ่งก็คือ ตัดตรงกลางออกไปแล้วก็เอารูปนิ่งภาพนิ่งของอันเนี้ยเอามาอยู่ตรงกลาง ประมาณนั้น แล้วก็ ผมแยกที่หัวอ่าน นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้มันจะแยกไปนะครับแต่ว่า ทุกอย่างนี้มันยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับนี่อยู่เหมือนเดิม เห็นไหม เอาละแล้วคราวนี้เรามาดูวิธีการซูมนะครับ วิธีการซูม วิธีการ ที่จะ pan ซูมนะครับ เรากดไปที่ track ของวิดีโอนั้น แล้วเรากดเนี่ยครับ คือ pan ครับ อยู่ตรงระหว่างกลางแล้วก็หมุนนะครับ เนี่ย pan และซูมนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้ว เราสามารถ pan และซูมได้เลยครับ โดยเราใช้เนี่ย2นิ้วอะไรเนี่ย ไปที่ นี่นะครับ ไอ้ที่เนี่ยที่รูปภาพเราเลยนะครับนี่ตรงนี้เลยครับ จอหลักเรานะครับ นี่เราสามารถ pan ซูมได้นะครับผม เนี่ย pan ซูม pan ซูม ให้เล็กลงให้ใหญ่ขึ้น ให้อะไร ถ้าแบบอยากได้แบบซูมแบบซูมเข้ามาหรือเล็กลงไปแล้วก็ทำแบบนี้ครับ กดเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ครับปั๊บ เฮ้ยไม่ใช่ดิ นี่กดนี่ นี่อันนี้กดอันนี้แล้วก็ ซูมมันขึ้นมาครับ นี่ซูมมันขึ้นมากดถูก แล้วคราวนี้เริ่มนี่เลยนะครับนี่จะเห็นว่าอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค วิธีการใส่เอฟเฟกต์นะครับ วิธีการใส่เอฟเฟกต์ก็คือ กดที่ไม่ใช่เลยกดที่ layer นะครับ ไม่ต้องเลือกอะไรครับ กดที่ layer แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ให้นะครับเอฟเฟกต์ นี่เป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้ ผมขอเอา chromatic zoom นี่เอฟเฟกต์ chromatic zoom ของผมนะครับ ก็จะขึ้นอยู่อย่างนี้ว่าเราจะให้มันไปยังไงแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ก็แหละ ปั๊บ จะเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนะครับ นี่ เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์เราสามารถปรับเอฟเฟกต์ได้นะว่าจะให้เอฟเฟกต์นี้จบที่เมื่อไหร่ยังไงผมให้จบที่ ภาพนี้แล้วกันนะครับนี่ แล้วก็ วิธีใส่ตัวอักษรนะครับ ก็กดไปที่ layer แล้วก็เลือกตัวอักษร เนี่ยแล้วก็พิมพ์ไปนะครับ กดตกลง ส่วนว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ นี่คือการขยายนะเขาจะมีให้ขยายอยู่ ว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนฟอนต์ก็กดที่เป็นตัวฟอนต์ครับ AA อย่างนี้จะมีให้เราเลือกนะครับ จะมีให้เลือกนี่ภาษาไทยก็มีนะครับ แบบภาษาไทย นี่แบบนี้แบบนี้ มันจะอยู่ในร้านค้า Access เหมือนกันนะครับผม ฉะนั้น ใส่ฟอนต์ไปแค่นี้ครับ แล้วนี่ก็จะเป็นการใส่ขอบนะครับ ให้เราเลื่อนลงมา ในนี้มีลูกเล่นอีกให้เยอะเลยครับผม แล้วตามด้วย วิธี แต่ว่าวิธีอะไรวะ แล้วก็ยืดหดได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ยืดหดได้เหมือนเดิมว่าเราจะให้กดเมื่อไหร่ ถ้าเราอยากจะให้ วิดีโอหรืออะไรก็ตามแล้วแต่แบบเข้ายังไงออกยังไงเราสามารถทำได้ครับโดยคลิกจิ้มไปที่วิดีโอนั้น วิดีโอ track นั้นแล้วก็บอกเคลื่อนไหวตอนเข้าเราอยากให้มันเป็นยังไง ป๊อปขึ้นมาอย่างนี้จางหายขึ้นมาอย่างนี้เราสามารถปรับเวลาได้เหมือนกันนะครับข้างล่างนี้ เลื่อนทางซ้ายอะไรอย่างนี้ นี่แล้วเวลาออกแล้วครับ การเคลื่อนไหวตอนออกแล้วก็กดไปเลื่อนไปทางซ้ายเลื่อนไปทางขวา ส่วนถ้ามันมานี่แล้วเราไม่อยากให้มันอยู่แบบนี้แบบนิ่งๆเราก็กดการเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ แบบกระพริบช้าๆ เนี่ยริบหรี่ก็ได้เนี่ยแบบนี้ก็ได้ สั่นก็ได้น้ำพุ วงแหวนลอยเรื่อย เนี่ยประมาณนี้ครับ มันก็จะมาอย่างนี้นะครับโอเค นี่อ่ะ สรุปแล้ว วันนี้นะครับ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปอื่นเดี๋ยวผมจะออกมาลงเพิ่มเติมนะครับว่าใส่อะไรยังไงแบบไหนยังไง โอเคครับ แล้ว เวลาเราจะบันทึก ให้เรากดนี่มันจะเป็นรูปเหมือนปุ่มแชร์นะครับนี่มุมขวาบนของเรานะครับกดไป ปั๊บ นี่มันจะขึ้น บันทึกเป็นวิดีโอและแชร์นะครับ จะมีให้เราเลือก ว่าเราจะเอาแบบไหนยังไงแบบ Full HD 1080 60 เฟรม 50 เฟรม 48 เฟรม ตั้งแต่ 1080 ถึง 360 นะครับแล้วระหว่างแล้วแต่บางรุ่นนะบางรุ่นก็ได้ถึง 4K เลยนะครับผม พอเสร็จปุ๊บให้เรากดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ เนี่ยกดบันทึกแล้วก็รอจนมันโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้น อยู่ตรงนี้ให้เรานะ จากนั้นก็เสร็จแล้วครับโอเคครับใครที่ชอบคลิปวิดีโออันนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดซับนะครับสงสัยอะไรแบบไหนยังไงคอมเมนต์ถามใต้คลิปเลยครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าของ Kinemaster Series ครับผม บ๊ายบาย